สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบสามจุดหกหนึ่ง จุดนะครับ ก็ลดลงไป สองจุดแปดเจ็ด จุด หรือว่าติดลบไป ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายนะครับอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นหกพัน ล้านบาทด้วยกันนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็น วันที่มูลค่าการซื้อขายนั้นค่อนข้างจะหนาแน่นเลยทีเดียว โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าผันผวน แรงเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่า พอเปิดตลาดมานะครับ ในตอนช่วงแรกนี้ดัชนีก็ปรับลดลงค่อนข้างจะหนักเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยนะฮะก็มีการฟื้นตัว rebound กันขึ้นมานะครับ ในตอน ช่วงบ่ายๆนะครับ ก็อันนี้เนี่ยนะฮะมีแรงหนุนนะครับมา จากปัจจัย บวกในประเทศนั่นเองนะครับ ผมก็ทำให้ดัชนีนั้นกลับขึ้นมาสู่แดนบวกได้นะครับ ก่อนที่ช่วงท้ายตลาดนะครับจะมีแรงขายกันออกมานะครับ ซึ่งก็ น่าจะเป็นแรงขายเพื่อลดความเสี่ยงในช่วงวันหยุดยาวนะครับ ที่บ้านเราเองนะฮะวันพรุ่งนี้นะครับก็จะปิดทำการกันไปนะครับ ก็สุดท้ายดัชนีก็เลย ปรับลงสู่แดนลบนั่นเองครับ ขณะที่ทางด้านของตลาดภูมิภาควันนี้นะครับ ก็ ค่อนข้างจะกระจายตัวกันนะครับ มีทั้งบวกและก็ลบสลับกันนะครับ ซึ่งปัจจัยแวดล้อมเองเนี่ยยังบอกว่าอยู่ในโทนลบอยู่นะครับ โดยเฉพาะ ทางด้านของ ไอ เอ็ม เอฟ นั้นก็มีการปรับลด จี ดี พี นะครับของภูมิภาค เอเชียแปซิฟิกลงนะครับ ในปีนี้นะฮะลงสู่ติดลบ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็เป็นระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีเรื่องของความผิดหวังนะครับ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐที่ยังไม่สามารถจะบรรลุข้อตกลงได้นะครับ แล้วก็มีความเสี่ยงนะครับที่อาจจะลากยาวไป หลังการเลือกตั้งประธานาธิบดีด้วยนะครับ ส่วนทางด้านของสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับของบ้านเราในวันนี้นะฮะก็ พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยสิบรายด้วยกันนะครับ ก็เป็นผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศครับ โดยในวันนี้นะครับหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายสูงสุด ห้า ลำดับแรกนะครับ ก็ประกอบไปด้วย เอส ซี จี พี ซี พี ออล เอส ที เอ เนอร์ แล้วก็ปตท.สผ.ส่วนหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้นะครับ ห้า ลำดับแรกก็เป็นทางด้านของปตท.สผ. ซี อาร์ ซี คอมเซเว่น สวัสด์ แล้วก็ บี อี เอ็ม ส่วนหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงลบ ห้า ลำดับแรกในวันนี้ก็ประกอบไปด้วย เอ โอ ที กัลฟ์ ซี พี ออล เอส ซี ซี แล้วก็ Delta นั่นเองครับ โดยกลุ่มที่ปรับเพิ่มขึ้นในวันนี้นะครับก็มีทางด้านของกลุ่มการเงินนะครับ ก็นำโดยทางด้านของสวัสดิ์วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาได้ สามจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็คาดการณ์นะครับว่างบไตรมาสสามนั้นจะฟื้นตัวกันขึ้นมาได้นะครับแล้วก็น่าจะทำระดับสูงสุดในไตรมาสที่สี่ปีนี้นะครับก็หนุนมาจากเรื่องของ ยอดการปล่อยสินเชื่อใหม่ที่ปรับเพิ่มเงินขึ้นมานะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับยังอาจจะมีประเด็นนะที่ว่ามีโอกาสที่จะได้รับ คัดเลือกจากทางด้านของธนาคารออมสินนะครับให้ ร่วมทุนกันนะครับทำธุรกิจจำนำทะเบียนรถด้วยนั่นเองนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งเป็นทางด้านของกลุ่มอาหารนะครับก็ นำโดยทางด้านของตัว ที เค เอ็น นะครับราคาหุ้นบวกขึ้นมาแรงถึง สิบจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือดีดตัวกันขึ้นมาใน ตอนช่วงบ่ายนะครับก็อาจจะมีประเด็นอะไรที่เข้ามานะครับแต่ว่าในส่วนของตัวผลการดำเนินงานไตรมาสที่สามนี้นะครับก็คาดการณ์นะครับว่าจะเติบโตทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะครับแล้วก็คาดกำไรในปีนี้นะฮะจะ เติบโตได้ สี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะครับแล้วก็ปีหน้าจะโตถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year ครับ อีกหุ้นหนึ่งนะครับที่ มีการ ปรับเพิ่มกันขึ้นมาก็เป็นทางด้านของอิชินะครับ ก็คือบวกขึ้นมาได้ สามจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะฮะ ก็ มาจากเรื่องของตัวกำไรนะครับไตรมาสที่สามนั้นจะเติบโตได้ year on year นะครับแล้วก็ไตรมาสที่สี่นะครับก็ คาดว่าจะกลับมาเติบโตนะครับทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ได้แรงหนุนนะครับมาจากเรื่องของการรับรู้ รายได้เต็มไตรมาสนะครับของเครื่องดื่มผสมวิตามินนั่นเองครับ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นทางด้านของกลุ่มเกษตรนะครับก็นำโดยทางด้านของ ทีรับนะครับวันนี้บวกขึ้นมา หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะฮะอันนี้ก็ได้แรงหนุนนะครับมาจากเรื่องของตัวราคายางที่ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ ตามความต้องการของการใช้ยางที่เพิ่มขึ้นนะครับในอุตสาหกรรมรถยนต์แล้วก็อุตสาหกรรมถุงมือยางนั่นเองครับ โดย ส่วนกลุ่มนะครับที่ปรับลดลงในวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็นำโดยทางด้านของ เอ่อ ซี ซี อี ที นะครับวันนี้ราคาหุ้นติดลบไป ห้าจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้เนี่ยราคาปรับลดลงนะฮะจาก การคาดการณ์นะครับว่างบไตรมาสที่สามนี้จะ มีโอกาสพลิกกลับมามีกำไรนะครับผมนะฮะก็อันนี้เนี่ยมาจากเรื่องของ ปริมาณคำสั่งซื้อนะครับที่ เพิ่มกันขึ้นมานะครับของผลิตภัณฑ์โทรคมนาคมนะฮะแล้วก็พวกอุปกรณ์ต่อพ่วงคอมพิวเตอร์นะครับที่ก็ มีกันมามากขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนอีกหุ้นนึงก็เป็นทางด้านของตัว ฮาน่า นะครับราคาปรับลงไป สามจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ก็น่าจะเป็นจากเรื่องของการขายทำกำไรเช่นกันครับ ส่วนกลุ่มขนส่งนะครับวันนี้เนี่ยก็นำโดยทางด้านของตัว พี อาร์ เอ็ม นะครับติดลบไป หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถูกขายกันออกมาเนี่ย แม้ว่าเรื่องของผลประกอบการนะครับในช่วงของครึ่งปีหลังนั้นจะเติบโตได้อย่างต่อเนื่องก็ตามนะครับ ส่วนพอร์ตนะครับวันนี้ราคาหุ้นลงไป สี่จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ถูกขายทำกำไรหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับปรับขึ้นมาแรงนั่นเองนะครับ โดยสรุปสัปดาห์นี้ในส่วนของตัว SET Index นั้นก็ติดลบไปนะครับ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ เซ็ตร้อยนะครับติดลบไป หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ เช่นกันครับ โดยกลุ่มที่ปรับขึ้นมากสุดสามลำดับแรกก็ประกอบไปด้วยกลุ่มเกษตรนะครับสัปดาห์นี้บวกขึ้นมา สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ กลุ่มวัสดุก่อสร้างนะครับบวกขึ้นมา ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กลุ่มธนาคารบวกขึ้นมา ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ ส่วนกลุ่มที่ติดลบมากสุดสามลำดับแรกในสัปดาห์นี้ก็คือทางด้านของตัว กลุ่ม Property Fund and REIT นะครับติดลบไป หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กลุ่มรับเหมาก่อสร้างติดลบไป ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับติดลบไป สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนหุ้นเซ็ตร้อยที่สัปดาห์นี้ปรับขึ้นมากสุดสามลำดับแรกนะครับก็เป็นทางด้านของ เอ่อ เค ซี อี นะครับสัปดาห์นี้ขึ้นมา สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันตามด้วย ซี เอช จี นะครับสัปดาห์นี้ขึ้นมา แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ คอมเซเว่น นะครับสัปดาห์นี้ขึ้นมา แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนหุ้นเซ็ตร้อยที่สัปดาห์นี้ปรับลงมากสุดสามลำดับแรกก็คือ ซี เค พี นะครับติดลบไป เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซี เค นะครับติดลบไป เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับแล้วก็ Stake นะครับสัปดาห์นี้ติดลบไป แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้พบกันใหม่ในวันถัดไปสวัสดีครับ